มาขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมโอ้โหทุกคนเจ๊นุกไม่สบายแบบเจ็บคอมาก สวัสดีค่ะวันนี้มาใส่นิดนึงนะคะพอดีว่าแบบ มีธุระเร่งด่วนนิดนึง สวัสดีครับ หนึ่งแชร์ได้ไหมคะ เจ็บคอมากทุกคนอ่ะขอหนึ่งแชร์และพิมพ์ว่าสายด่วนมาดันคอมเมนต์สายด่วนขึ้นมาหน่อยงวดนี้เจ๊นุกชอบเลข5มากนะคะ ชอบที่สุดก็คือ50นะคะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเลข5สวัสดีจ้า FC จากพังงาติดตามเจ๊สวยมากขอบคุณครับ นะครับนะครับผมนะครับผม อ่ะขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหม หนึ่งแชร์ค่ะหนึ่งแชร์ หนึ่งแชร์หนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะมาแล้วใครพร้อมพิมพ์เข้าพร้อมเลยให้แคปเลยไม่พูดเยอะแล้วนะคะไม่พูดเยอะเพราะว่า เจนุมาสาย นะคะเจนุมาสายก็เดี๋ยวจะให้แคปเลยแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนหนึ่งแชร์แล้วขอหัวใจรัวๆค่ะหนึ่งแชร์แล้วขอหัวใจรัวๆค่ะเดี๋ยวจะให้แคปเลยตอนนี้สำหรับใครที่แบบยังไม่ได้นะคะ มาพร้อมไหมจะพิมพ์เลข5มารัวๆค่ะ งวดนี้ที่ชอบสุดๆนะคือ50 51ที่ชอบเลยนะที่ชอบไปจริงๆเลยนะ50 51 60 59 79ที่ชอบแบบจริงๆเลย50กับ51ชอบสุดๆ มาพันคนสวัสดีครับโอเคให้แคปเลย ยังไม่ได้ไปไหนบอกนะยังไม่ได้ไปไหนบอกยังไม่ได้ไปไหนบอกเดี๋ยวจะให้แคปทีเดียวให้แคปใบเขียวก่อนมา ให้แคปใบเขียวก่อน ซื้ออะไรก็ได้ขอมีเลข5นี่มาใบเขียว โอเคแคปเลยจ้า อันนี้ใบเขียวนะ ทุกคนอย่าไปหาซื้อเลขกับมันเด้อ Capture ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยนะคะรวยพิมพ์คำว่ารวยอุ๊ยออมสินออกแล้ว159แสดงว่าวันนี้5จะไหลเหรอ
งบน้อยวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ ใครเห็นคลิปนี้นะคะ เจ๊นุกขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์หน่อยได้ไหม อ่ะ นี่นะคะ งบน้อยนี่ตามนี้เลยค่ะ
อันนี้สายด่วนค่ะสายด่วนก็เป็นเลขที่แบบ ถ้ามันมาก็มาไม่มาก็ สายด่วนค่ะเป็นเลขแบบซื้อง่ายมากเป็นเลขที่ซื้อง่าย3กลับ6กลับ เป็นเลขที่แบบไม่เยอะงวดนี้ให้ไม่เยอะเลยไม่อยากให้เยอะแล้ว คิดว่าถ้ามันมาก็มาแหละเหนื่อยละ อ่ะ556 665จบ ให้แบบไม่คิดเลยเลยให้แบบไม่คิดอะไรเลยจริงๆเพราะชอบ5กับ6แล้วก็56 57อ่ะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยค่ะ โอเค